วันนั้นอะ ฝนมันตกใช่ไหม
อ่า
กูถอยรถขึ้นมันเนี่ยไม่ได้
ลื่น
ล้อมันฟรีเนี่ย
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เซ็งเลยอะ
ต้องเปลี่ยนยางของหนูก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ทำไมอะ
มันสิ้นสุดอายุขัยของมันละ
แต่กูนั่งรถมึงบ่อยคราวหน้าค่อยเปลี่ยนกูก็ได้ วันนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางให้
พี่จะเปลี่ยนยางให้หนู
ใช่ เพราะกูนั่งรถมึงบ่อย
มันแพงมากเลยนะ
ไม่เห็นแพงเลยเดี๋ยวเปลี่ยนแบบดีที่สุดเลย เดี๋ยวดูก่อนไม่เอาดีสุด ดีสุดเดี๋ยวหนักไป <laughs> ดีสุดเดี๋ยวหนักไปไม่น่าพูดเลยลั่น นี่ไม่ได้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางยี่ห้อดีๆให้นี่ต้องอย่างนี้นะ ท่านผู้ชมผมจะบอกให้นะคือผมขับรถผมเองก็มีนะขับไปตีกอล์ฟขับไปทำนู่นขับไปเที่ยวขับไปอะไรนี่ๆหน่อยๆผมขับห้าร้อยโลอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ส้มขับน่าจะประมาณสามวันเพราะว่าผมต้องนั่งรถไปกับส้มแล้วอีกอย่างคือส้มกับเจมอ่ะ พนักงานผมทั้งสองคนนี้มันมีลูกด้วยมันก็ต้องพาลูกแม่อะไรไปอย่างเงี้ยก็อันตรายนี่ยางไม่ได้เปลี่ยนมานานแค่ไหนละ
สามปี ตั้งแต่ออกรถมา
ตั้งแต่ออกรถมาเลยอ่ะบ้าปะเนี่ย
ใช่ไม่มีเวลาไม่มีตังค์
ไม่ได้มีมึงมีตังค์ส้ม เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางให้แล้วเดี๋ยวจะเอายางแบบถ้าโดนตะปูโดนอะไรไม่แตกเลย
มีด้วยเหรอพี่
มีดิมันมีแบบมันมันมีหลายๆแบบคือมันมีแบบเป็น run flat ก็มีมันจะมีแบบที่แบบการแบบออโต้แบบ stem เองก็ก็มีเดี๋ยวพาไปปิดประตูก่อน การเลือกยางอ่ะจริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกตลอดอ่ะ ว่าการเลือกยางกับการเลือกเบรกอ่ะเลือกให้ดีที่สุดที่ทำได้ เพราะว่ามันคือสองอย่างที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะ ยังขับรถต่อไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ ถ้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลรถอย่างอื่นมันก็คือการเก็บของของเราให้มันมีคุณค่านานๆถูกปะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ ในมุมมองผมอ่ะคือเบรกกับยางเพราะว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เรา ปลอดภัย ต้องร้องเบรกให้ได้ถูกไหม แล้วก็ยางยางยางสำคัญสุดเลย สำคัญสำคัญกว่าเบรกด้วยซ้ำเพราะว่า ยางคือ สี่จุดที่แตะพื้น ของรถยนต์เรากับตัวเราตอนเนี้ย ถ้าสมมุติเรามีเบรกดีแต่ยางไม่ดีอ่ะก็เบรกไม่อยู่
อ่า
เพราะว่าเราเบรกเสร็จปั๊บเนี่ยยางก็ไหลลื่นไปก็ชนได้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นนั่นคืออันตรายมากๆเราต้องเลือกยางดีๆอย่าไปประหยัดเรื่องยางผมเจอหลายคนมากเลยแม่งชอบประหยัดเรื่องยางใช่ไหมหมู ประหยัดไหม ผม
สามปียังไม่เปลี่ยนเลย
เออเนี่ยต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนจริงๆวันนี้ที่จะไปเปลี่ยนอ่ะจะพาไปเปลี่ยนของ Pirelli ของอิตาลีเนี่ยแหละโคตรเท่ แล้วยาง Pirelli อ่ะเขาสปอนเซอร์ฟอร์มูล่าวันไงเขาทำยางให้ฟอร์มูล่าวัน
อ่า
แต่ที่สำคัญเลยคือ Pirelli อ่ะผมจำได้ตอนผมเรียนนะ มันจะมีโฆษณาหนึ่งใน magazine กีฬา เป็นโฆษณาเป็นลองนึกภาพตามนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหาภาพ insert ให้หนักหนักไอ้มุ้ยอะ มันจะเป็นรูปแบบ นึกภาพนะนักวิ่งร้อยเมตรอะตัวใหญ่เป็นผิวสีบึกเลยนะ แล้วก็กำลังจะสตาร์ทวิ่งอะท่าสตาร์ทวิ่งอะ แล้วก็ตรงเท้าเขาอะแทนที่เขาจะใส่รองเท้าวิ่งเขาใส่รองเท้าส้นสูงสีแดง
อืม
แล้วมันก็ขึ้นเขียนว่า power is nothing without control ก็คือ ความเร็วความแรงอ่ะมันไม่มีค่าเลย ถ้าคุณไม่มีการควบคุมอ่ะการคุมได้อ่ะ แต่ตอนเลือกยางอ่ะท่านผู้ชมก็ต้องคิดอ้าวแล้วผมจะเลือกแบบไหนอันไหนดีอันไหนไม่ดีใช่ไหม ดูจากสเปครถก่อนเราต้องเลือกยางเท่ากับสเปครถเรา สมมุติคันนี้เขาบอกให้ใช้ยางแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็เลือกยางเหมือนที่เราเลือกน้ำมันเครื่องอ่ะ เราต้องเลือกเข้ากับสเปคเพราะว่าโรงงานรถอ่ะเขารู้แหละเขาออกแบบรถคันนี้มาต้องใช้ยางแบบไหน ถ้าคุณไปดัดแปลงรถไปแต่งรถอะไรมาก็คือตามล้อแม็กตามอะไรที่ไปเปลี่ยนมาเขาก็จะมีสเปคให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะหาที่ที่ไว้ใจได้ในการเปลี่ยนยางด้วยผมเคยเจอเพื่อนผมซื้อยางแพงยางดียาง top top เลยเกรด A เลยนะที่ร้านทำยางใส่ผิดด้าน
ฮะ
ก็คือมันจะมีลูกศรชี้ว่าให้ล้อวิ่งไปทางนี้นะครับอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะมีชี้ ชี้ตรงล้อสมมตินี่คือล้อใช่ไหมมันจะชี้ลูกศรว่าให้หมุนไปทางเนี้ย แม่งใส่สลับ รู้ไหมว่าไอ้ดอกยางที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นเส้นๆอ่ะมันคืออะไรรู้ป่ะ มันไม่ใช่ว่าคนชอบคิดว่ามันทำให้เกาะ กับพื้นใช่ป่ะจริงๆแล้วมันคือรีดน้ำออกให้ ยางอ่ะมีคอนแทคกับพื้น ดอกแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเลือกยางอ่ะก็คือลองดูยางที่บางยางเกาะในพื้น <coughs> แห้งบางยางเกาะมากกว่าในพื้นเปียก บางยางแค่พื้นแห้งเท่านั้นส่วนมากยางที่เราใช้ก็คือยางแบบ ใช้ได้ all condition อ่ะคือเปียกกับแห้ง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยที่ที่อยากจะย้ำคือ ใช้ยางอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้แบบ ถ้าขับรถเยอะนะพยายามอย่าดูเป็นไมล์ อย่าดูเป็นกิโลเมตรอ่ะถ้าสมมุติแบบดูเป็นกิโลเมตรตอนตอนเราพูดถึงน้ำมันเครื่องอ่ะ
อืม
ผมก็บอกแล้วว่าอย่าดูเป็นกิโลเมตรเพราะว่ารถเราสตาร์ทอยู่เฉยๆ
อืม
เยอะรถมันติดแต่ยางอ่ะบางคนก็คิดอ่ะที่แต่มันวิ่งแต่มันวิ่งอ่ะเราก็นับกิโลเมตรได้นี่เพราะว่ามันคือการสึกหรอของยางไปใช่ไหมเพราะมันถูกขูดกับพื้นไปเรื่อยๆมันก็เสียไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งมันมันดีกว่าแต่ว่าผมไม่อยากให้ไปคิดถึงแค่นั้นเพราะว่า เราจอดอยู่เฉยๆเยอะ
อืม
มันก็กรอบ มันก็แข็งยางมันก็เสื่อมสภาพได้ พยายามไปเช็คยาง ทุกครั้งที่ท่านผู้ชมเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเข้าอู่หรือเข้าอะไรให้เขาช่วยเช็คยางให้หน่อยหรือถ้าบางทีไปปั๊มอ่ะก็บอกเขาพี่ลองดูดอกยางให้ผมหน่อยแล้วอะไรก็ได้อ่ะบ้านเรามันมีอู่เยอะเราแวะอะไรเราไปทำอะไรเช็คแอร์เช็คอะไรก็พี่ดูดอกยางให้ผมหน่อย หรือว่าบางทีเราขับผ่าน B-Quik เงี้ยแวะเข้าไปถามเขานิดเดียวเขาไม่ได้คิดตังค์เรานะ เข้าไปเนี่ยก็ไปบอกเขาพี่ช่วยดูแบตดูยางให้ผมเนี่ยพวกนี้เขาดูให้ได้นะครับ ก็ไปดูยางแล้วก็เขาก็จะบอกให้ได้ว่าสภสภาพยางเป็นยังไง ผมเคยเห็นรถกระบะแบบเนี้ยบ่อยมาก วิ่งอยู่บนทางด่วนตูมรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ของลืมปิดประตูของตกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ยางระเบิด
ยางระเบิด
มันไม่ไหวแล้วมันบวมแล้วใช่ ผมส่วนตัวผมเปลี่ยนยางทุกปี แต่ท่านผู้ชมก็อาจจะลองดูตามสภาพไปก็ได้ ผมก็ไม่ได้อยากบอกให้ไปเปลี่ยนกันมันเปลืองตังค์ผมเข้าใจแต่ว่าพยายามเปลี่ยนยางตามแบบหมดสภาพก็เปลี่ยน เพราะว่ามันอันตราย แต่วันเนี้ยที่จะพาไปเปลี่ยนอ่ะผมจะพาไปเปลี่ยนแบบที่เหยียบตะปูไม่แตก เพราะอันเนี้ยสำคัญเหมือนกัน แล้วเราไปขับแบบตามถนนแบบบางทีเป็นดินเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฝุ่นทรายเต็มก่อสร้างเยอะบ้านเราตอนนี้กรุงเทพนี่คือก่อสร้างทั้งทั้งกรุงเทพอ่ะเนี่ยดูดิมีตะปูมีน็อตมีอะไรแน่นอนอันเนี้ยเหยียบได้ ไม่แตก ไม่รั่ววิ่งต่อได้
หนูรู้แล้วว่าพี่เปลี่ยนเพราะอะไรเปลี่ยนให้หนูเพราะอะไรเพราะความปลอดภัยของชีวิตพี่
ทำไม อ่าแน่นอน
เพราะว่า รอด
แน่นอน
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
ช่วยแนะนำหน่อยพี่ว่ามันเนี่ย
ได้ครับอย่างแรกเลยนะครับ Pirelli นะครับจะเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้วนะครับสำหรับรถยุโรปนะครับเบนซ์
ครับ
บี เอ็มนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับทาง Pirelli ได้มีการพัฒนา Technology ขึ้นมาก็คือจะเป็นในเรื่องของ Sealinside นะครับผมใช่ครับหนึ่งเลยข้อดีก็คือเวลาที่เราเหยียบตะปูนะครับ หรือว่าโดนของมีคมตรงหน้ายางนะครับ
อืม
อันนี้ยังสามารถที่จะเก็บลมอยู่ได้นะครับ ยางไม่รั่วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวิ่งใช้งานต่อได้นะครับ
แล้วจากที่พี่เห็นมาเนี่ยคือแบบพี่ผมเชื่อเลยว่าพี่ต้องอยากอยากรู้อยู่แล้วว่าตอนที่เขาเอามาให้อะตอนแรกพี่อยากรู้ว่ามัน work แค่พี่ก็ลองดู
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้มีการทดลองทดสอบเรียบร้อยนะครับ เหยียบตะปูนะครับ ก็คือไม่รั่วเลยครับผมใช่ครับ
พี่ลองกันดูอ่ะพี่ตกใจไหมตอนแรก
อ่าค่อนข้างที่จะตกใจครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ไม่มียี่ห้อไหนที่จะทำแบบนี้ได้นะครับมีเป็น
เออ
Pirelli นะครับ
แล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ
ใช่ครับ ก็จะสมราคานะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงก็จะค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยครับ เพราะว่าหนึ่งเวลาที่เดินทางคนเดียวพวกนี้นะครับ
ใช่อันตรายมาก
ไปโดนตะปูอะไรพวกนี้นะครับ ยังสามารถที่จะใช้งานต่อได้
ใช่แล้วแบบผู้หญิงส่วนมากอ่ะคือมันแบบบางทีสมมติขับไปต่างจังหวัดยางแตกมาอย่างเงี้ยคือไปไปขอช่วยเหลือคนตามแบบที่เปลี่ยวๆก็อันตราย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ค่อนข้างอันตราย
เปลี่ยนเองก็คงไม่มีแรงยากอีกใช่ไหมมันผมว่า
ใช่ครับ
สำหรับผู้หญิงนี่คือตอบโจทย์มาก
ใช่ครับตอบ
แล้วก็ได้ใช้แบรนด์แบบจากอิตาลีอ่ะแค่ผู้หญิงอ่ะเท่เลย
ใช่ครับ
ราคามันไม่ได้แพงอย่างที่ท่านผู้ชมคิดนะลองมาดูได้มันมีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ สไตล์ ตอนนี้ Pirelli เขามีตอบโจทย์หลาย ๆ หลาย ๆ คนเลย
ก็ Pirelli นะครับ พี เซเว่น ตัวนี้นะครับอ่าเดิมทีส่วนมากเลยจะเป็นยาง run flat นะครับที่ใส่กับรถยุโรปนะครับแต่นี้ Pirelli มีการพัฒนา Technology ใหม่ขึ้นมาก็คือใส่เป็นรถญี่ปุ่นก็ได้นะครับ Toyota Camry Honda Civic นะครับก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะครับ
เพราะถ้าเป็น run flat อ่ะมันต้องใส่เบนซ์ บี เอ็ม อย่างเงี้ยถ้าบางทีรถโตโยต้าก็ไม่ไม่ได้มี
ใช่ครับ
run flat มาใส่
ใช่ครับ
เพราะมันต้องมีระบบมามาบอกด้วย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือดี แล้วอย่างคือนุ่มนุ่มกว่า
ใช่
run flat ด้วย
ใช่ครับจะนุ่มกว่า run flat ด้วยนะครับ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้เปลี่ยนให้รถลูกน้องผมเลยก็ได้ครับ
โอเคได้เลยครับผมเดี๋ยวจัดการให้ครับผม
ขอบคุณมากพี่
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing
ระหว่างที่เรารอเขาเปลี่ยนยางนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงยาง Pirelli นะครับว่าดียังไงนะ อย่างแรกเลยคือเขามีมานานมากแล้วนะครับ อย่างที่สองที่ผมชอบมากเลยคือส่วนมากนะครับแบรนด์รถแบบซูเปอร์คาร์ดังๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ Ferrari Lamborghini Pagani อย่างเงี้ย Zonda รถในตำนานอ่ะ ออกมาจากโรงงานเนี่ยเขาก็ใช้ยาง Pirelli มาเลยนะครับ เพราะว่าการ test ของเขาอะตอนที่เขา test รถอะ Pirelli ก็จะเป็นคน support มาดูมาดู Data ทุกอย่าง เพราะ Pirelli เป็น คนที่ทำยางให้กับ Formula One เจ้าเดียว แต่ก่อนมันจะมีแบบ สอง เจ้า สาม เจ้า ตอนนี้เป็นแค่ Pirelli เจ้าเดียว ยุคนี้เป็นยุคไฮบริดเทอร์โบสังเกตไหมรถมีเทอร์โบกันทุกคัน มีไฮบริดกันทุกคัน เอาเทคโนโลยีมาจาก Formula One เพราะฉะนั้นเนี่ยยางก็เหมือนกัน ยางที่ Pirelli เขาไปใช้เนี่ยเขารู้ว่ามันสึกหรอแบบไหน เจออากาศร้อนต้องใช้ยางแบบไหน ยางนุ่มแค่ไหนกำลังดีทนทานแค่ไหน ขับได้กี่ lap กี่อะไรเงี้ยเขาเอา Data ที่เขาได้จากการแข่งรถ Formula One มาพัฒนายางของเขาให้มันดีขึ้นไปอีกให้กับเราใช้ในชีวิตประจำวันได้ คืออันนี้สุดยอด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมไว้ใจได้นะครับ ว่า Pirelli เนี่ยเป็นยางคุณภาพที่ดีมากเป็นยางพรีเมียมนะครับที่หลาย ๆ คนทั่วโลกไว้ใจ โรงงานเขาเนี่ยมีเยอะมาก สิบแปด ที่ทั่วโลกเนี่ย โรงงานทุกโรงงานเนี่ยจะมาตรฐานเดียวกัน เครื่องจักรทุกอย่างจะได้มาตรฐานเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าที่นี้ผลิตที่นี่ยาง Pirelli อันนี้ผลิตที่นู่น มาตรฐานเดียวกันนะครับไม่ว่าจะผลิตที่ประเทศไหนของ Pirelli ออกมาได้มาตรฐานเดียวกันเหมือนกันนะครับสุดยอดตรงนี้ แล้วที่สำคัญเลยคืออันนี้ผมชอบที่สุด โคตรชอบเลยเพราะว่าประกันเขารับประกันยางหนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โล ปกติเราจะคิดตลอดว่ารับประกันยางคือรับประกันอะไรพี่อ้ำอ่ะ จำได้ไหมพี่อ้ำอ่ะ เขาขับ ซี แอล เอส แล้วเขาเพิ่งไปเปลี่ยนยางเหมือนไปเปลี่ยนยางวันนี้ออกไปเสร็จปั๊บเหยียบตะปู แล้วเขาเซ็งมากเลยเพราะเหมือนแบบหมื่นกว่าบาทหายไปแล้วอ่ะเพราะ คุณถอดมาคุณต้องมาปะยางยางไม่เหมือนเดิมละแต่ Pirelli รุ่นเนี้ยมันไม่ใช่ run flat นะ run flat คือบางทีมันจะกระด้างมันแข็งนิดนึง อันเนี้ยมันคือยางปกติที่เขามีซีลแล้วมันป้องกันให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องไปปะยางเองแล้วก็มันยางไม่ได้เสื่อมสภาพ นั่นคือจุดดีอย่างเลยนะพี่อ้ำควรใช้อย่างที่สองคือพี่อ้ำไม่ได้ใช้ยางแตกวันแรก แล้วรู้สึกเสียดายอ่ะเสียดายของอ่ะ แต่ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณซื้อยาง Pirelli by เอ ที วี นะท่านผู้ชม ได้ประกันหนึ่งปีแต่ต้อง by เอ ที วี นะอันนี้สำคัญมากนะครับถ้า by เอ ที วี คุณจะได้รับประกันหนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โลสำคัญยังไงมันไม่ใช่ว่ายางยางแบบเขาผลิตมาไม่ดีหรืออะไรนะถ้าคุณไปเหยียบ ขอบฟุตบาทยางขูดออกมารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วไส้ในของยางโผล่หรือว่าแบบยางแตกตรงนู้นซีลใช้ไม่ได้แล้วคุณมาเปลี่ยนได้เคลมได้เขาเปลี่ยนให้คุณใหม่เลยนะ หนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โล ถือเยอะนะ ชอบตรงนี้แหละเพราะว่ามันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราลงทุนไปอ่ะยางมันไม่ได้ถูกถูกไหม เราลงทุนไปเราขับรถไปถ้าเกิดอะไรขึ้นจากการขับของเราเองอ่ะเขายังประกันให้เราเลย ผมชอบตรงนี้แหละไม่ได้เคลมให้แค่เฉพาะรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชม ทุกรุ่นของ Pirelli แต่เน้นนะครับต้อง Pirelli by เอ ที วี นะดูดีๆนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่ชัวร์นะครับเรื่อง Pirelli by เอ ที วี อ่ะมาที่ B-Quik ทุกสาขาได้นะครับเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันอ่ะท่านผู้ชมมา B-Quik ก็ปลอดภัยได้ปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะครับเหลือหาซื้อได้ที่ร้านยางชั้นนำทั่วประเทศและ MMS ทุกสาขาถ้าเปลี่ยนมาแล้วหรือว่าสั่งซื้อแล้วนะครับก็แจ้งมาทางเพจ Pirelli Authorized Distributor เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือหมวกท่านผู้ชมบอกว่ามาจากช่อง antihero นะท่านผู้ชมจะได้หมวกนี้ฟรีเลยนะครับหมวกนี้เท่มากนะนี่คือเขาให้ตอนนักแข่งฟอร์มูล่าวันได้ที่หนึ่งอ่ะ ให้มาใส่นี่ ยังรอเลยนะครับบอกเขาได้นะครับโชว์บิลแล้วก็บอกว่ามาจากช่อง antihero ท่านผู้ชมก็จะได้หมวก ฟรีหนึ่งใบ มาดูดิไหมเขาดูหน่อย ว่าผู้หญิงใส่ก็สวย
เท่ ชอบ สวยมาก
สวยไหม
ขอบคุณนะคะสำหรับการเปย์หนูในวันนี้
ไม่เป็นไรจ้ะ โอเค เรามา test ยางกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ยางนี้ไม่ใช่ยาง run flat นะเผื่อท่านผู้ชมคิดว่านี่คือ run flat มันไม่ใช่นะครับนี่คือได้ความนุ่มของยางปกติเลยแต่ว่าป้องกันแบบ feeling เหยียบตะปูอย่างเงี้ยแตกแล้วไม่เป็นไรเพราะข้างในเขามีซีลเขาเคลือบซีลไว้หมดเลยนุ่มๆ แล้วพอตะปูเข้าไปแทงอย่างเงี้ย มันก็จะมีซีลอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วพอดึงออกมาซีลมันก็จะปิดคือดีมากล้ำมากอ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยว่าไม่แตกไม่รั่ว ยางเนี้ยคือยาง auto ปะยางให้เราอ่ะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรปกติเราต้องไปปะยางใช่ไหมแล้วปะยางมันก็สมรรถนะยางก็เสียแต่อันเนี้ยคือมันปะให้เองเลยโดยที่เขาสร้างมาแล้วเพราะข้างในมีซีลปะอยู่หมดเลยไปเลย ห้าอันอ่ะโอ้โหเข้าไปเต็มถอยมาอีกทีด้วย ถอยมาอีกทีด้วยย้ำย้ำ เบิ้ลเลย ไอ้นี่คือแทงเข้าไปเลยได้ยินเสียงเลยอ่ะเดี๋ยวให้ได้ยินเสียงเลยนะ เช็คดิ เดี๋ยวให้เขาวัดดีกว่าครับเอาแบบชัวร์ๆเครื่องมาตรฐาน สามสองเป๊ะเลย เราไปเช็คดูแล้วยางเท่าเดิมสามสองนะครับเติมมาสามสอง ลมไม่หายเลย ไม่ work ก็ไม่รู้จะว่าไงละ work แน่นอนอ่ะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องไปถ่ายพอดแคสต์ต่อแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมจะต้องไปฝังเข็มก่อนตอนนี้นะครับ
อ๋อลูกน้องโอเค
เออหลังไม่ได้มีแบบซีลไง ฝังได้นะครับ ผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นตอนนี้เพราะว่าผมรู้เลยว่าถ้าเหยียบตะปูผมไม่ต้องช่วยมันเปลี่ยน ตอนนี้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วแหละขับสบายขึ้นน่าจะนุ่มนะครับแล้วก็ สำคัญเลยคือความปลอดภัยผมอยากให้ท่านผู้ชมนึกถึงความความปลอดภัยมาก่อนเพราะว่าเราขับรถเนี่ยเราชีวิตไปเสี่ยงทุกวันในการขับรถ โดยเฉพาะเรื่องยางเนี่ยเน้นเถอะนะครับใช้ยางที่มีคุณภาพนะครับลองมาดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันท่านผู้ชมก็ลองเข้ามาดูเองไป
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.